ว้าวนี่แกมาใหม่เหรอเนี่ย
นั่นนะดีเพื่อนบอกว่าให้ลองเข้ามาเล่นดูเกม Avatar World
ว้าอยากจะบอกว่าที่นี่อย่างสวยเลยอะ
มีรถวิ่งดุกดิกดุกดิกด้วยอ่ะ
แสดงว่าในนี้จะต้องเป็นเมืองเหมือนกับในโทก้าหรือเปล่า
อันนี้พี่เอกไม่แน่ใจนะพี่ฝนแล้วเราต้องสร้างตัวละครของเรายังไงอ่ะ
ต้องดูก่อนนะว่าเขาให้เราสร้างตรงไหนได้บ้างอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ฮะสร้างตัวละครแบบนี้เลยเหรอ
ว้าวโหสวยจังเลยอะ
อันนี้พี่ฝนนะเนี่ย
ยังไม่ใช่อ่ะ
ยังไม่ใช่อีกเหรอ
ยังไม่ใช่พี่ฝนเท่าไหร่เราสามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างอ่ะ
เฮ้ยลูกตาข้างล่างเท่ดีแฮะ
โหมีลูกกระตาแถมเขียนอายไลเนอร์มาแล้วด้วยนะเนี่ย
อันนี้คือคิ้วเหรอ
น่าจะใช่คิ้ว
อ๋อเราเลือกคิ้วเลือกสีของคิ้วได้ด้วยพี่ฝน
โอ้ยสุดยอดเลยเราสามารถเปลี่ยนสีได้อีกต่างหาก
ฮะมีแก้มแดงอย่างนี้นะ
ฮะไม่ต้องทาเลยแปะอย่างเดียวสวย
อือหือ
เดี๋ยวขอดูรายละเอียดนิดนึงก่อนนะโอ้ แถมมีทรงผมอีกต่างหาก
แล้วอย่างนี้จะมีผมของผู้ชายไหมเนี่ย
ต้องลองดูอันนี้ผมพี่ฝนข้างหน้าเป็นหน้าม้าหน่อยนึงแล้วก็มีปลอยผมแถมตรงผมข้างหลังจะต้องให้ยาวนิดนึงอะนะ
มีไหมเนี่ยผมพี่ฝนนะ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
แบบเนี้ยเหรอ
พอเปลี่ยนสีปุ๊บก็กลายเป็นพี่ฝนทันที
ใส่หนวดไหมใส่หนวด
ใส่ทำไมอ่ะ <laughs> มีหนวดน่ารักด้วยอ่ะ
เออแล้วหัวข้างบนพี่ฝนมีนี่ไหมหูฟังอ่ะ
หูฟังงั้นเหรอเดี๋ยวต้องลองดูก่อนอ๋อนี่ไงมีหูฟังจริงๆด้วย
อืมปกติใช้แบบนั้นเหรอ
ไม่ใช่อ่ะของพี่ฝนเป็นสีชมพูอ่ะ
เออไม่มีใช้ไปก่อนได้ไหมอ่ะ
มันใหญ่เกินไปงั้นเอาอย่างนี้มีกิ๊บติดผมน่ารักน่ารักอ๋อนี่ไงเจอแล้วสตรอเบอรี่
เดี๋ยวก่อนแล้วพี่ฝนสตรอเบอรี่กับผมแดงมันก็อือหือ
ไม่เป็นไรหรอกนะมีเขียวๆนิดนึงอ่ะนะ
อ่ะแล้วไปเสื้อเลยเสื้อลุง
เสื้อสีลุ้งน่ารักชะมัดเลยอ่ะ
<laughs> เออเสื้อลุงอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วก็พี่ฝนเป็นสีลุ้งอ่ะ
อือหือนี่เสื้อจีนไหมเสื้อจีน
เสื้อจีนยังไม่ใช่อ่ะแต่ว่าสีแดงก็สวยดีอ่ะนะ
ฮะเสื้อยูนิคอร์น
อ๋ออยู่ในคลองต่างหาก
อยู่ในคลองอะไร
<laughs> เดี๋ยวขอดูกางเกงก่อนดีกว่าโอ้พอใส่แล้วก็น่ารักตะมุตะมิดีอ่ะ
เออมีเสื้อแบบโซนเสื้อกันหนาวนี่
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงโอ้เจอแล้ว
<laughs> รุ้งเกินไปแล้ว
โอ้นี่เลยเสื้อพี่ฝนสีลุงรองเท้าไม่มีสีลุงงั้นสีเหลืองก็แล้วกัน ถุงเท้ามีหรือเปล่านะ
ถุงเท้าก็มีสีลุ้งอยู่นี่นาพี่ฝน
ไหนอ่ะ
นั่นไง
อ๋อนี่ไงใช่จริงด้วยเอาล่ะพี่ฝนแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห เป็นขนมชั้นมาเลย
อ๋อมีปีกด้วยเหรอ
จะใส่ปีกเข้าไปทำไม
ลองดูก่อนไงอ๋อเรียบร้อยแล้วอ่ะว้าวดูสิ น่ารักจังเลยอะ
เขามีแอนิเมชันตอนเราจับตัวด้วยนะ
โอ้น่ารักตะมุตะมิพี่ฝนเห็นเสื้อผ้าข้างหลังอีกเยอะเลยนะเนี่ย
ใจเย็นก่อนของพี่เอกยังไม่ได้สร้างตัวละครเลย
โอ้ปลื้มใจน่าดูน่ารักตะมุตะมิอ่ะ
แอนิเมชันแบบน่ารักดีนะ
มีเพื่อนด้วยเอาล่ะต่อไปพี่เอกบ้างก็แล้วกันนะ
มาเดี๋ยวขอเปิดดูหน่อย
<laughs> โอ้พี่เอกเป็นผู้หญิงเหรอ
อ๋อทำไมให้มาเป็นผู้หญิงหมดเลยอ่ะ
อ๋อแสดงว่าตัวต้นแบบจะต้องเป็นผู้หญิงแต่แบบว่าเราสามารถเปลี่ยนดวงตาเปลี่ยนคิ้วเปลี่ยนทรงผมได้ไง
ตอนนี้ไม่มีคิ้วเดี๋ยวหาคิ้วก่อน
อันนี้ได้เปล่า
เดี๋ยวยังไม่ถูกใจอ่ะ
เปลี่ยนสีหน่อย
เดี๋ยวลองใส่สีดูก่อนนะ
โอ้อันนี้ใช่เลยย่ะ
ไม่มีปากกุ๋งกิ่งมีแค่นี้
ปากกุ้งกิ่งไม่มีเราจะต้องหาทรงผมนี่ทรงนี้ได้แน่นอน
ตรงไหนใช่ที่ไหนเรานี่มันผมด้านหลัง
นี่ไงผมทรงนี้แหละพี่เอกชัดๆเลย
ไม่ใช่แล้วยังไม่ได้
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เนนน้อยเดี๋ยวก่อน
มียังอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้ <laughs> ใช่ไหม
<laughs> อันนี้ไม่ได้เหรอ
อะไรเราผมไม่ได้ดัดหยิกมาสักหน่อยเอ๊ะอันนี้ก็ไม่ใช่เท่าไหร่นะ
ยังไม่ได้อีกเหรอ
ยังไม่เจอแล้ว
ฮะอันไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้เออใช่จริงด้วย
นี่เดี๋ยวหาสีเหลืองก่อนนะ
ใช่หรือเปล่าอ่ะ
แปะเข้าให้
โอ้ได้แล้วพี่เอกจะต้องมีเสื้ออันนี้เสื้อโบ
ทันเรียบร้อย บู
อันนี้เสื้อจอร์ด
เราหาเสื้อจอร์จเหรอ
อ่ะจอร์ดก็ได้นะครับ
อ่ะเสื้อไหนก็ได้พี่เอกใส่ได้หมดอยู่แล้ว
อ๋อมีกางเกงสีดำของพี่เอกอ๋อนี่ไงพี่ฝนเจอแล้วเมื่อกี้
เจออะไรอ่ะ
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เสื้อคลุมเหรอ
ใช่แล้วเสื้อคลุมสีเขียว
แต่ช่วงนี้มันร้อนนะจริงๆไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่เสื้อคลุม
ใส่ไปก่อนโอ้โหอย่างเท่เลยย่ะ
เฮ้ยมียักษ์คิ้วด้วยเมื่อกี้เนี่ย
มียักษ์คิ้วด้วยแถมสามารถหัวเราะได้อีกต่างหาก
เฮ้ยแจ่มแจ่มเลยอย่างนี้
โอ้ยอย่างนี้เท่ชะมัดเลยย่ะ
เสร็จแล้วเราจะไปทำอะไรกันต่อดีอะพี่ฝน
เราก็ต้องสำรวจนะเพื่อนๆเราเนี่ยเขามาแต่งตัวน่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเราไปข้างนอกกันดีกว่า
โหแถวนี้มีสวนด้วยเหรอ
มีกล้องถ่ายรูปให้เราด้วยนะพี่ฝน
เฮ้ย เราเข้ากล้องจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ
โหสุดยอดเลยนี่เราอยู่กันในกล้องจริงๆของจริงเลยเพื่อนเห็นหน้าเปล่า
เฮ้ยเอาเราเดินไปหลังกล้องอย่างนี้เราเห็นรูปที่อยู่ในกล้องด้วยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวขอยิ้มทักทายถ่ายรูปกันหน่อยนี่แจ๊ะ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 
แล้วได้รูปเลยป่ะเนี่ย
น่าจะได้นะรูปออกมาแล้วอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวอ๋อนี่ไงโหได้กล้องได้รูปของจริงเลยอ่ะ
เหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊ะนี่ โห
โอ้โห
เหมือนเป๊ะจริงด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นผู้โอ้
เอ้ย เดี๋ยวพี่ฝนลอยได้ด้วยอ่ะ
อ๋อน่ารักอ่ะโอ้สุดยอดเลยตรงนี้มีเพื่อนของเราอยู่แต่ว่าเรายังไม่รู้จักเท่าไหร่คราวหน้าเราจะต้องทำความรู้จักเพื่อนๆเราให้หมดเลยนะ
เออ น่าจะดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะคุยกับเขาหน่อยไหมพี่ฝน
ก็ดีนะนี่คืออะไรอ่ะ
อืมอ่ะอันนี้ฉากลงละคร
โอ้แสดงว่าคุณพ่อกับคุณลูกนั้นเขามาดูโรงละครแน่นอนเลยอ่ะ
เอองั้นอย่าไปกวนเขาดีกว่า
อย่าเพิ่งไปกวนเพราะว่าตอนนี้เรายังใหม่ๆอยู่นะ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีคนมานั่งรอดูอยู่มีเป็ดมารอดูอยู่ด้วยดูดิ
โอ้น่ารักตะมุตะมิจังเลยเดี๋ยววางของไว้ใกล้ๆเขาหน่อยดีกว่า
เฮ้ยรถอะไรอ่ะ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนเคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ
นี่รถขายขนมนี่นะ
โอ้รถขายป๊อปสคอน
ป๊อปคอร์น
รถขายป๊อปคอร์น
โอ้ซื้อได้ไหมเนี่ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับป๊อปคอร์นอร่อยอร่อยเชิญทางนี้ได้เลยนะครับ
ผมขอรสคาราเมลราดชีสด้วยครับ
รสคาราเมลราดชีสได้เลยนะครับรอสักครู่นี่ครับป๊อปคอร์นออกมาแล้วเดี๋ยวหกไปนิดนึงผมกินเองก็แล้วกัน
เฮ้ยอย่างนั้นได้ด้วย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามกินของตกพื้นเด็ดขาดนะ
โอ้ได้แล้วเหรอเนี่ยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาอุดหนุนอันนี้ของแถมเป็นน้ำผลไม้
อือหือชื่นใจ
ขอกินมั่งได้เปล่าอ่ะ
เอาเลยพี่ฝนนั่นน้ำสตรอเบอรี่นี่นะ
กินยังไงยังกินไม่ค่อยเป็นเลยอ่ะ
ก็เอาใส่ปากแล้วก็ กลืน
เอาใส่ปากแล้วก็กลืนเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
เพราะนี่ไงเขามีท่าทางการกินให้เราด้วย หอมชื่นใจมากเลยอ่ะ
reaction เยอะนะเนี่ยมีถึงขั้นดมเลยเหรอ
โอ้สุดยอดเลยพี่ฝนชอบจังเลย
เออสนุกนี่กินง่ำหือ
ขอกินมั่ง อร่อยสุดยอด
ท่าเดียวกับที่พี่ฝนกินเลยเนี่ย
เหมือนชีวิตจริงเลยอ่ะทุกคน
โอ้โหสวยไปหมดเกมนี้น่าเล่นมากๆ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุย
บุยบุย